เบนซ์ ข้าวขวัญพาแก๊งเทรนนีฝึกตรงกับครูลิซู
คุณเต้นผิดบ่อยมากนะ
ใช่ค่ะ พอดีเพื่อนอาจจะจำไม่ค่อยได้อะค่ะ
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ
แต่ ไม่จริงค่ะ หนูเต้นเป๊ะสุดเลยนะคะในเนี้ย
ขอโทษหรือยัง
ขอโทษค่ะ
ต้องขอโทษเพื่อนๆเธอเพราะถ้าเธอเต้นผิดเพื่อนๆเขาต้องเต้นใหม่ทำไมขาวจังเนี่ยอย่าขาวเกินหน้าเกินตาเพื่อน
ค่ะ
ขาวว่าขาวเท่าๆกัน
ใช่ให้เหมือนหนูเนี่ย
มึงไปแบกปูนที่ไหนมาเนี่ยมึงเนี่ย คิดดีไม่ได้เลยตาตาตาไม่ได้โอ้โอ
หนูคิดว่าหนูอาจจะเต้นไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวอย่างอะค่ะ ขออีกรอบได้ไหมคะ เหมือนท่ายัด เอ๊ะที่ที่เข้าปาก ไม่แน่ใจว่าองศานิ้วต้องข้อไหนอะค่ะ
นี่ข้อนี้เลย
หรอคะ
ข้อเลย ถ้าโปรน่ะก็อมมาถึงนี่เลย
ครูลิซูจะพาใครเดบิวต์วันอาทิตย์นี้สามทุ่มครึ่งห้ามพลาด
โอเค
แก